ครับ สวัสดีครับ ฟิสิกส์ มต้นครั้งที่เจ็ดนะครับ ก็ครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ มีข้อติชมอะไรก็เข้าไปที่แฟนเพจเด็กติวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ ครับ มาเริ่มเลย การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ย คือการเคลื่อนที่ของการเคลื่อนที่ที่วัตถุมีแนวทางการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นเส้นรอบวงนะครับ หรือมีส่วนใดส่วนหนึ่ง เพียงส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ เพียงส่วนหนึ่งเป็นเส้นรอบวงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมแล้วนะครับ โดย แรงที่มากระทำในการเคลื่อนที่แบบนี้ จะมีทิศทางพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลมครับ ศูนย์กลางของวงกลม นะครับ มีทิศทางพุ่งเข้ามา และแรงเนี้ยจะตั้งฉากกับความเร็วครับ ตั้งฉากกับอัตราเร็วความเร็วนะครับ ตั้งฉากกับความเร็วเสมอนะครับ ตลอดเลยนะครับ ตลอดเวลานะครับ โดยเราเรียกแรงนี้ว่า แรงสู่ศูนย์กลางครับ นะครับ แล้วเราก็ต้องมาดูปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ ปริมาณแรกที่เราจะมารู้กันก่อนเนี่ยคือคาบครับ คาบเนี่ยคือคืออะไรคาบคือเวลาเนี่ยที่วัตถุเคลื่อนที่ที่วัตถุเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบนะครับ มีหน่วยเป็นวินาที มีหน่วยเป็นวินาทีต่อรอบนะฮะวินาทีต่อรอบ วินาทีต่อรอบนะครับส่วนความถี่เนี่ย ความถี่คือจำนวนรอบที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ภายในหนึ่งวินาทีนะครับมีหน่วยเป็น รอบต่อวิ รอบต่อวิ วินาทีนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเฮิร์ตซ์นะครับ มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ นะครับซึ่งในสองอันนี้มันจะมีความสัมพันธ์ที่ในรูปของส่วนกลับกันครับเป็นสมการนี้เป็นส่วนกลับกันนะครับ t t นะครับความถี่เป็นส่วนกลับของคาบนะครับคาบก็เป็นส่วนกลับของความถี่นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูครับ อัตราเร็วคาบ และความถี่เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงในการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ เนี่ย จากสูตรเนี่ย v เท่ากับ s ส่วน t อัตราเร็วเท่ากับระยะทางส่วนด้วยเวลานะครับที่เราเรียนในครั้งแรกๆนะครับ เมื่อวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่แบบวงกลมครบหนึ่งรอบนะฮะเน้นว่าครบหนึ่งรอบนะครับ ครบหนึ่งรอบเนี่ย ระยะทางก็จะเท่ากับ สอง พาย r ใช่ไหมครับก็คือเส้นรอบวงนั่นเองนะครับ สอง พาย r ส่วน t เนี่ยก็คือคาบครับ ก็คือเวลาก็คือเวลาที่เคลื่อนที่ครบในหนึ่งรอบก็คือคาบนะครับแล้วเราก็นำสองอันเนี้ย เข้าไปแทนในนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า อัตราเร็วเท่ากับ สอง พาย r ส่วนด้วยคาบของการเคลื่อนที่นะครับ แล้วเนื่องจากคาบเนี่ย คาบของการเคลื่อนที่เนี่ย มันเป็นส่วนกลับกับความถี่ใช่ไหมครับ เราก็จะได้อีกสูตรหนึ่งว่า อัตราเร็วเท่ากับสอง พาย r f ครับ หรือความถี่นะครับ จะได้อีกสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นอัตราเร็วเชิงเส้นนะครับ ก็คือจะเป็นความยาว อัตราเร็วเชิงเส้นเนี่ยจะเป็นความยาวของส่วนโค้งที่วัตถุเคลื่อนที่ในหนึ่งวินาทีนะฮะ อันนี้เราใช้เป็นความยาวของส่วนโค้ง อันนี้คืออัตราเร็วอัตราเร็วเชิงเส้นนะครับ เป็นอัตราเร็วหนึ่งที่ใช้พิจารณาในวงกลมนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ ความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ย ก็จะมีทิศทางเดียวกับแรงเข้าสู่ศูนย์กลางครับ ก็คือมีทิศทางนี้ ทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลาง อัตราเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยหาได้หาได้จากสูตรนี้ครับ A เท่ากับอัตราเร็วกำลังสองส่วนด้วยรัศมีของของวงกลมนะครับ เมื่อเราหาอัตราเร่งได้แล้วเนี่ย เราก็จะหาแรงเข้าสู่ศูนย์กลางได้เช่นกันครับ จากสูตรที่ว่าซิกมา F เนี่ยเท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ เมื่ออัตราเร่งอันเนี้ยถ้าเป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ย อัตราเร่งอันนี้ก็คือความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเองนะครับ เมื่อแทนสูตรนี้เข้าไปลงในนี้นะครับ ก็จะได้ว่า M แรงเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยเท่ากับมวลคูณด้วย ความอัตราเร่งกำลังสองส่วนด้วยรัศมีของวงกลมครับ นี่คือสูตรแรงแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ